ปลาหมุนเลยแม่ เอาแม่ ปลาหมุนลงคว่างๆ เลยนี่แม่ อุ้ย ใหญ่คัก ใหญ่คัก บ่เหลือมึง อยู่นี่ อยู่นี่ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย เต็มๆ เลย
แกเอาแต่อยู่แล้วนี่ก็พอแล้วเฮา โอ้ น้อง
ใส่
เดี๋ยวสิหว่านสู่กินแหละแม่ สิหว่านสู่ให้
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ได้กี้ได้ปิ้งวันนี้นะ โอ้ย สวย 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 สวัสดีครับ เอาพบพ้อพ่อใหญ่พี่น้อง มื้อนี้มากัดดางพี่น้อง กับทีมบ้านดอนทราย บ้านน้อยคุยมาก มื้อนี้ทีมใหญ่อยู่พี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง เอามาลุ้นกัน เข้าหมายเลย มันมาเด้อมื้อนี้ หาอยู่หากิน หาปูหาปลา 360 องศาพี่น้อง เอาเบิ่งหมายพี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง ทีมงานกำลังวางดางพี่น้อง ดางกัด นั่นแหละ สิวางอ้อมไปแล้วค่อยๆ ลากออกมา หมายก็อยู่ข้างเลียนี่พี่น้อง นี่แหละพื้นที่หว่านแห โอ้ ดึงเลย ดึงดางมาแล้วพี่น้อง พุด พุด ทีมงาน โอ้ ดางตัวนี้บ่ต้องนั่นเลย บ่ต้องใส่หลักเลย ดางนี่สิปล่อยไว้จังซี่เลยพี่น้อง สิหว่านจังซี่ทางในนี่ล่ะ เอากัดดาง หมู่ไล่ก็ไล่ หมู่กัดก็กัด กัดกว้างขนาดเลยพี่น้อง ดางสองผืนต่อกัน พุ้นยาวขนาด เอาขึ้นแหแล้ว ขึ้นแหแล้ว เอายายกีมขึ้นแห ปลาหมุนเลยแม่ เอาแม่ ปลาหมุนลงคว่างๆ เลยนี่แม่ อุ้ย ใหญ่คัก ใหญ่คัก บ่เหลือมึง อยู่นี่ อยู่นี่ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย เต็มๆ เลย ปลา อยู่ในนี่ละ ปลาใหญ่อีหลีว่ะ หมุนลงคว่าง นี่หมุนลงคว่างเลยว่ะพี่น้อง เป็นหยังน้อบัดนี้ ปาด หมุนลงคว่างเลยว่ะ ปาด อันลังหยังครับนั่น ลังใด ปาด มาเบิ่ง พ่อใหญ่พวงเลยเนาะ
พ่อใหญ่พวงครับ
ปาด ลัง 12 แหลัง 12 ลาวงามบักคัก พุ้น พุ้น เอา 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 เอา
ทัน ทัน
ทันแล้วว่ะ ทัน
บ่ทันอะไรมัน
เอามาลุ้น ลุ้นนี่กิน มันหยุด หยุดอีหลีว่ะ ตีกี้งูมึงเด้อ ฟงปื้อได้บัดนี้ เฮ้ย แม่นบ่ มันก็หยุด หยุดอยู่หั่นเนาะ
จักว่าอย่ามันแห้ง
มันแห้ง มันลงสาอยู่ ธรรมดามีหญ้า
สายนี่มันลงยาก
โอ้ย ถ้ามันมีปลากันหยุดหยุดก็ได้มั้ง
โอ้ย มันคงดวงหรอก
อาจจะบ่ทันพี่น้อง
บ่ทัน เร็วโพด
เอาบ่
บ้านนอกว่านนี่เป็นกัน เอา เอา
เอาลือเลยพี่น้อง บ่เข้า บ่ทัน ปลา มันมีหญ้า ไปเร็วอยู่ น่าจะชะโดพะนะ ผู้เชี่ยวชาญว่า พ่อใหญ่พวงแล้วว่า ชะโด ไอ้กีมใส่ปลานั่น ปลาตัวใหญ่แท้
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยเว้ย
สร้อยปลา
อุ้ย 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 ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ว่ะ เอาเก็บ เก็บปลาสร้อยไปก่อน
ตัวหนึ่งบ้านเหรอ
เออ
เนี่ย
โอ้ บ้านเรา
โอ้ บ้านเรา
มันตัวเล็กอะ
โอ้ย ยังพวงว่าตัวเล็กบ่เอานะ
บ่เอาตัวเล็ก
เอา ห้วยทรายมาแล้วพี่น้อง หลอดห้วยทราย ตัวเล็กเราไม่เอาคน
เลยว่าเอาเด้อ
เอา ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผสิเอาตัวใหญ่ขึ้น
มองนี่ลงมองอื่นบ่อยาก
หลุด
อยู่ป่าหญ้าพุ่นละ
โอ้ย อยากเห็นตัวใหญ่ๆ นี่ล่ะ เอาใหญ่พวงแล้วขึ้นแหแล้ว ของแท้
มื้อนั้นได้ 4 โล 7 ว่ะ
ป๊าด คืออยากมาเขตไทยแท้ 4 โล 7 พะนะ ใหญ่พวงแล้วขึ้นแหพี่น้อง หัวแต่ร่วมงานกับลาวมื้อแรก อ๋อ หลอดห้วยทรายสิเอาเลย หลอดห้วยทรายจัดเลยนั่น เออ เฮ้ย นั่น นั่น นี่ นี่ หยุดอีกแล้ว หยุดอีกแล้ว หยุดอีกแล้ว
ปลาตอง
ตองตีนี่ เออ ถ้ามันไปทางนั้นมายิม อ๋อ หนีกัน หนีกัน เฮ้ย หยุดท้องแล้ว หยุดท้องแล้ว ดาจีก็ขยับไป ป้า เราตึกไหลเลยวะ สวย เอาไหลแล้วพี่น้อง ไหลแล้ว ตองน้อยแล้ว ตองน้อย
ตองธรรมดานี่ ตองขาวนี่
เฮ้ย เฮ้ย นั่น เว้ย ไง ไง ถือว่าซ้ำนี่ก็ไงเด้
ฮะ ปลาตองบ่อน
ปลาตองนี่ก็โอเคอยู่นี่
มันปอดอยู่เนาะ ตัวซ้ำนี่มันก็ลาบอิ่มอยู่
ตัวซ้ำนี่แซ่บอยู่ งาม
แซ่บอยู่นี่ ใช้ได้อยู่ครับ นี่ปลาตองบ้านมันใหญ่อะ
โอ้ สวยๆ เลย เก็บ เก็บ ปลา นั่น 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 ใหญ่คัก เฮ้ย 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 ย่างใส่แล้ว ย่างใส่แล้ว ปะเนี่ย เอา เฮ้ย ปลา ขึ้นบุยเลยไหม โอ้ เต็มเต็มนะ ไอ้พวก ไอ้พวก ออกมาหน่อย ไอ้พวก ไอ้พวก มันไปทางไหนมันหัน คือเข้าใกล้ยังแท้ ไปพุ่นแล้วพะนะ เออ
ปลา ต้องเอาเหี้ยมา
ปลาโถ่ เฮ้ย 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 ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่อีหลีวะ
ปลาไปพุ่น
เอา เอา ลุ้น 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 พี่น้อง บอนอยู่ บอนไล่กันอยู่ บ่ทันได้อยู่
บูแต่แหดาบคักหลาย
ยายพวง มันไปทางนั้นติ ยายพวงหั่น ป้า พุ่งจากๆ ตัวหนึ่งอยู่นี่ เอา คุ้มกันอยู่ คุ้มกันอยู่
นั่นเด้ มื้อวานก็อยู่หั่น
ทันบ่น้อ เจ้าเขาใกล้โพดว่าหั่น เจ้าเขาใกล้มันเกินไป อ๋อ ปลาตัวนี้ไหม เอาไปสิดึงเด้อพี่น้อง มันหลบ หลบอยู่ อ๋อ หว่าน ต่างคนต่างหว่าน สิเข้าแหใด มันแล้ว มันแล้วบัดนี้
แหผู้ที่แรก
อ๋อ พี่น้อง ปานเอาบุญพี่น้อง แต่บ่ทันได้อยู่ บ่อนใหญ่ๆ หาบ่ทันเห็นอยู่ เอาหว่านไล่กันอยู่ ป๊าดโธ่ เอาสิเข้าแหไผ เงียบไปเลยไหม มันออกไปแล้ว เอาเงียหลักแล้วเหรียญน้ำด่างวะ สิเข้าแหไผเด้อพี่น้อง เอาลุ้นลุ้นลุ้น
เห็นโตไหม ถึงว่าปลาโดเลย
เห็นห่าง
โอ้ ไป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  ความแล้ว โอ้ ใส่อีก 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 ออกเถอะเนาะ เฮ้ย โอ้ย ออกเถอะเนาะ ออกเถอะเนาะ นี่
เฮ้ย ด่างแม่
นี่ออกบ่เนาะนี่ จัก
จักแล้ว
นี่ท่านบ่วะ
มันออกจากแร่แล้ว
ฮะ
ว่ามันออกนอกแล้วติ
บ่
ตามบ่ ตามบ่ ป๊าด บัวเลยไหม
ตัวนี้เหรอ บาง 3 โลน่ะ
ประมาณนี้แหละ
บ่เกินนี่ ตัวซ้ำนี่
คือบ่เห็นล่ะ
มันก็สิไปเลยตัว ของด่างมันถี่เนาะ
มันกัดซื่อๆ เด้ว่างั้น
บ้า บ่น่าออก
บ่กัดแล้ว มันบ่ได้กัด มันขวางซื่อๆ
บ่ มันไปสวบแล้ว
เออ นี่ นี่ นี่จุดหนึ่ง
ตกใจแฮง
นี่ นี่จุดหนึ่ง เป็นคลื่นอยู่ เฮ้ย แม่ออกแล้วติ บ่ออก บ่ออก นั่น นั่น ติดด่าง ติดด่างอยู่น่ะ แม่นบ่
บ่ ด่างผมดึงขึ้น
บ่เหลือ บ่เหลือ
โอ้ย ออกไปแล้ว ออกแล้ววะนะ โอ้ เสียดายเถอะ โอ้ ทีมงานเฮาไง
2 โลกว่าแล้ว
ไปน้ำทางเลย
ยังว่าคันต่ำนี่มัน
ออกด่างเลยพะนะ
โดดออกหมดเลย
โอ้ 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 วืดอีกแล้วพี่น้อง ปลาโดมื้อนี้ ตองน้อย ปลอบใจ <laughs> ปัก ปลาโดออก ปลาโดออก เอา ปลาตองน้อยปลอบใจจ้า สู้นะ ปลาใหญ่บ่ได้ เอาปากกาปลอบใจเอานะ ปากกาปลอบใจ
กล้วยเมียมเดียว
อ๋อ จักสิได้บ่รุ่นล่ะ นี่ยังหยุดๆ วะ
ปลาหยังเขา
เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน ให้กิม
เอาหัวเป็นปลาข้าวเลย
โอ้ หว่านงามเด้อวะ เอาปลาโดใหญ่ออกไปพี่น้อง บ่ได้กัน เอา ลื้อด่างเลยพี่น้อง เปลี่ยนหมาย ปลาโดใหญ่ออก ปลาน้อย ลื้อเลย เปลี่ยนหมายใหม่ หมายสองพี่น้อง ย้ายมา ย้ายมาหมายใหม่ ต้นตาลพะนะ หมายต้นตาล ก็บ่ไกลกันปานใด นี่กำลังดึงด่างมาอยู่ สิมีปลาใหญ่เห็นบ่ หมายบ่หันวืดไหม หลอนห้วยทรายกำลังดึงอยู่ กับปีศาจ คอยขยับมาเรื่อยๆ เห็นบ่ ให้มันหว่านได้ หมายนี่ก็สวยคือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศงาม น้ำกำลังขึ้น ไหลเข้าอ่าง อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง เฮ้ย พี่น้อง ดึงด่างกับปลาแล้ว เฮ้ย งามแท้ งามแท้ หลาย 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 อ๋อ งาม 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 งามด่างอีหลี เฮ้ย นั่น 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 เฮ้ย สวย สวย โอ้ ปิ้งได้เลยเหรอเนี่ย
เอาถุงมาใส่มันเนี่ย
อ๋อ ปีศาจ โอ้ย เฮ้ย ไม่ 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 นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย ดู ดู เห็นอีกแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ย ได้ขี้อยู่
ได้ขี้อยู่ ได้ขี้อยู่ โอ้ นั่น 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 งาม งาม พี่น้อง โอ้ย ยุ่มใหญ่ ยุ่มใหญ่อยู่ เดี๋ยวเอามา เอามา เอามา ดาน
โอ้ ได้
อุ้ย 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 นั่น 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 โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ได้กี้ ได้ปิ้งวันนี้นะ โอ้ย สวย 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 เอา เอา ปาด พอดีเลยพี่น้อง ดึงซื่อๆ ก็ได้ปลาปะเนี่ย ถืกน้ำด่างพี่น้อง ถืกด่างกัด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปุด ปุด โอ้ หลายตัวอยู่ ตัวสวย ตัวสวย สร้อย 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 ปุด งามเลยพี่น้อง ดึงด่างเข้ามาก็ได้ เอา จักหน่อยก็สิหว่านพี่น้อง คาอยู่ด่างนี่ล่ะ แล้วน้องไปใส่กี้ เอา ขึ้นแหพี่น้อง หมายที่สอง พ่อใหญ่กีมขึ้นแห ไปแล้ว ปลาสร้อยหั่นนะ เอาเนี่ยกีมแล้ว โอ้ นั่นนั่นนั่น ถืกแล้ว ถืกแล้ว <laughs> นั่นนั่นนั่น เห็นแล้ว เอา ตัวงามตัวเนาะ ตัวงาม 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 ถืกอยู่ ถืกอยู่
4 เซนเลย
โอ้ 4 เซน 4 เซน มาถืกตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาสร้อย อ๋อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ถืกอยู่บ่
บ่ บ่ต่ำ
บ่ต่ำอะนะ ถืกแต่ตัวเทิงๆ มันสิออกในน้ำเนาะ
บ่มี
เอามาถืกตัวเดียว มันออกได้ มันออกได้
บ่
ไป ไปพี่น้อง หว่านไล่แล้ว หว่านไล่กัน แต่ว่าปลาสร้อยเห็น โอ้ มีผู้มุดเหรอวะ ปีศาจมุด เน็กตีนติวะ เอาไปแล้ว จ้าไปแล้ว เอาไปหามไป เอามาเบิ่งแห 16 ศอก <laughs> ว้า แหเรือ แหเรือ หว่านทั้งเรือ สิมาหว่านฝั่งบัดนี้
หว่านฝั่งมันออกปานใดดอก
16 ศอก
โอ้ มันคายตัวแม่
แปลก็ได้อยู่ตัว ตัวงาม ตัวงาม ไปเบิ่งแห 16 ศอก
เดี๋ยวไปกี้
ไปแล้ว เร่งแล้ว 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 โอ้ ดันลม ดันลม จ้า จ้า เออ นั่น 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 เห็นอยู่ เห็นอยู่ เอา สองตัว สามตัวอยู่ เอาจ้า เอา เดี๋ยวนี้คืออยู่เนี่ย โอ้ สี่ สี่ นั่น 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 งาม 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 เอาปลาน้อยละบัดนี้ บ่ได้ เอาไม้นี่พอได้เก็บ พอได้เก็บ
เอ๊ะ ว่าอยู่
โอ้ สวย สวย
นี่นี่เจ้าว่าขันทัดนี่ นี่บ่
โอ้ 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 ระวัง
อย่าไป
เบอร์ว่าตัว
ปลาสวยงามอยู่ เอาพอได้เก็บอยู่พี่น้อง มีหว่านอยู่นี่ละ ไม้
คนมั่นใจว่าคนสิมา
ปลาสร้อยหลาย คือปลาหยัง ออกติ หลอดหัวไส้ขึ้นเนี่ย ถืออยู่ตัวทีละตัวสองตัวอยู่ เอาไม้นี่พอได้เก็บพี่น้อง ปลาสร้อย ใสงาม ใสงาม ปลาสร้อยใสสวย ได้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่ นี่นะ อ๋อ อ่อนยอนเอ็นยันขึ้นมาแต่ละคน
โอ้ แต่ว่าของตัวพ่วงมันถือหลายดอก
ระวังเลยครับติ พื้นนี่เป็นไงเนาะ พื้นนี่
บ่ถือหรอก บ่ต่ำไหม
โอ้ นั่นนั่นนั่น เห็นอยู่ โอ้
สองสาม
สองสามตัวอยู่
เอามันอยู่นี่ หลังนี่ล่ะ
ได้เก็บอยู่ ได้เก็บอยู่ โอ้ย ไปลุ้น ไปลุ้นพื้นนั่น 16 ศอก แหเรือ กำลังหาว <laughs> ไอ้พ่อ โอ้ คนมุดได้เลยว่ะ <laughs> โอ้ย เต็มแหเลยบาดนี่ คือ ป๊าด คืองวดเนี่ย โอ้ ได้เก็บ ได้เก็บ
เอาเนี่ยใส่มาสักกันนี่แม่ มันสิเต้นหนีนี่แม่
มีปลาเป้า
กัดนี่แม่
ปลาเป้าพี่น้อง เอาได้เก็บอยู่ไม้นี่ โอเคอยู่ เอาเปลี่ยนกันขึ้นแพพี่น้อง ขึ้นแพหว่าน เอาแพมีผืนเดียว อุ้ย ทางพุ้นก็ใส่อย่างเดียวเลยบาดนี้ หาอยู่หากิน หมายนี่หมาน
กัน 4 เส้นนี่สิจับ
พ่อใหญ่พวงแล้วเอาขึ้นเหมือนกัน
แกเอาแต่อยู่แล้วนี่ก็พอแล้วเฮา น้องเนี่ย
ใส่
เดี๋ยวสิหว่านสู่กินแหละแม่ สิหว่านสู่ให้
ตัวนี้ไง เอาพี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง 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 มาดิ
เขาพกเบิดซุแนวแหละ
ว้าย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ ใหญ่ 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 ปลาเป้าก็มี มีปลาเป้าตัวนี้ใหญ่วะ พุ่น เฮ้ย ใหญ่ ใหญ่ กินได้บ่นี่ ปลาอันตราย ปลาอันตรายพี่น้อง
อันตราย บ่ต้องกิน
โอ้ ปลาเป้าก็ได้ ไม่กินอ้อมเลย
ไอ้เหี้ย เอาว่ามาจังตึกเจ้านั่น ข้อยสิตึกปลาขาว ขอว่า บ่แม่นสิได้นั่งตึกคือ
<laughs> หว่านบนแพ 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 เต็มแหเลยวะเนี่ย โอ้ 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 แหนี่ โอ้ พุ่น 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 พี่น้อง แบบนี้คือ ไอ้ โอ้ย โอ้ย คือ นี่ มึงเนี่ยเต็ม ไม่เต็มเรือเลย ว้าย กระโดดทั้งเรือพุ่น ปลา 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 โอ้ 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 ปลา ดอกนี่ไหม นำไปเบิ่ง นำไปเบิ่ง เออ นำไปเบิ่ง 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 สวย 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 จิมเราจัดอีกดอกหนึ่ง
ที่มันไปอันนั้นมา
เอ้ย เดี๋ยวฮอดปลานิลมาเนี่ย พุ่น พุ่น ใส่ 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 แหหมานแล้วว่ะ เอา เอา พุ่น โอ้ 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 เล่นปลาน้อย ปลาสร้อยก็บ่น้อยเลย ใหญ่ ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ แพเลยพี่น้อง ขึ้นแพหว่าน เอามาลุ้นอีกแต่ครั้ง
โอ้ เฮาแหมาใส่แหกูอีกแล้ว
เป็นแหพี่น้อง แหเรือ
เป็นเดือเดียงดังเลย
16 ศอก เพิ่นหว่านทางเรือประจำ มื้อนี้เพิ่นมาเสริมเจ้าถิ่นพี่น้อง เพิ่นอยู่บ้านแถวนี้แหละพี่น้อง เอา เพิ่นสิมาหว่านให้เบิ่ง เอา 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 จองแล้ว จองแล้ว 16 ศอก
ถึงเขาว่าหันเขาว่าใด
สิแตกส่ำใดนะพี่น้อง ลุ้น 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 ลุ้น
ฉีกเนี่ยเลยเจ้าพี่
โอ้ สวย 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 ต้นแพเขา โอ้ ตัวใหญ่ตัวนั้น โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไปลักตัวใหญ่วะ พุ่น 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 เบิ่งเทิงแพพี่น้อง โอ้ ปลา ปลาขาวใส่ไงนะเด้อ ว้าว <laughs> พุ่งมาแล้ว เอาม้วนๆ มานี่ เอาหว่านไปเรื่อยๆ อยู่นี่
เมื่อกี้ใช่ล่ะ
ตัวงาม ตัวงาม ปลาตัวใหญ่ตัวนั้น เฮ้ย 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 ใหญ่ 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 จ้า เราสิจัดให้กลางน้ำ หว่านไล่ปลา เออ พี่น้อง หาอยู่หากิน หว่านแหหาปลา มื้อใดบ่ได้มาก็อยู่บ่ได้ ทีมงาน ก็มาเล่นน้ำม่วนๆ กันนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่หมานปานใด ก็พอได้ปิ้งได้หยังไป เอาสู้กันไป จักหน่อยก็สิพากันกลับยับย่างใหญ่แหละพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อใหญ่บลพาลุย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป สวัสดีครับ